ครับกลับมาอยู่กับช่องกายครับอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นเกมจับสัตว์นะครับผม นี่ทุกคนผมไปแอบเล่นมานะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับเพราะที่ผมเป็นไข้นะทุกคน นี่ทุกคนมีหมาสามหัวนะครับนี่ตัวโคตรใหญ่เลยนะทุกคนแล้วก็ไฮด้าไฮด้าผมมีสองตัวนะครับ แล้วก็แมงป่องเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับกับที่กับเนี่ย นี่วานออก้าผมมีแล้วทุกคนฟีนิกซ์ผมก็มีแล้ว นี่สเปโนซอรัสผมมีแล้วนี่ เป็นไง มีคิซึเนะด้วยทุกคน นี่คิซึเนะ แล้วก็มีนี่นะครับทุกคน ยูนิคอร์นนะครับ และนี่นะครับทุกคน ผมมีอะไรจะบอก นี่ผมไปปลดล็อกมาใหม่เลยนะครับ หมดเลยครับนี่ ตัวนี้ก็นี่ครับนี่ โหดๆตึงๆนะครับผม โอ้โห แล้วผมก็ปลดล็อกนี้นะครับคนมันจะทำให้ มันจะให้สัตว์อาหารสัตว์เลี้ยงเรา นะครับทุกคน ให้อัตโนมัตินะครับ เออนะครับทุกคน <laughs> ผมพูดผิด เออมันมีอะไรขายไหมเนี่ยทุกคน นี่นี่ไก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 ่ ปั๊บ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  ซื้อเลยครับ เปรี้ยง โอเคทุกคน ไปกันเลยครับ เปิดประเดิมด้วยฟีนิกซ์ก่อนนะครับผม ปืดปืดปืด นี่นะครับทุกคน ฟีนิกซ์
พี่กายแต่กี้เขาเรียกกายกายกายอ่ะ
ดูทุกคนเนี่ยครับ เห็นไหมถ้ามันชนอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ต้องคนเร็วสองร้อยเปอร์เซ็นต์โคตรเร็วทุกคนดีครับ แล้วก็สามารถชนได้นะครับผม นี่นะครับผมโคตรเร็วนะทุกคน ไอ้ยัง แป๊บเดียวสองร้อยเมตรเลยทุกคน แต่ว่าอีกนานเลยครับกว่ามันจะชนได้อีกครั้งนะทุกคนนะ บอกเลยครับโคตรนาน นี่นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาจับทีเล็กนะครับ แต่ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน พูดจริงนะผมอยากได้ทีเล็กนะทุกคน แต่ถ้าผมจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มากันเลยนะครับผม ทุกคนสไปโนซอรัสทุกคนสไปโนซอรัสทุกคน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 สไปโนซอรัสผมจับทีเล็กได้แล้วทุกคนผมจับจับจับผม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 จับทีเล็กได้แล้วทุกคน โดดเลยรออะไรโดดเลยโดดเลย โอ้ยบอกเลยทีเล็กของผมหวานเจี๊ยบทุกคน ทีเล็กของผมหวานเจี๊ยบทุกคน โอ้โหย บอกเลยครับทีเล็กลืมๆอ่ะ แล้วก็ต้องมาเสี่ยงดวงดูนะครับผมว่าผมจะจับได้หรือเปล่า ถ้าจับไม่ได้ผมผมผมเศร้าเลยทุกคน เศร้าเลยถ้าจับไม่ได้ รอไปสองนาทีตึงๆนะครับทุกคน สองนาทีก็ไม่ได้นานนะทุกคน แป๊บเดียวนะครับ โหทุกคนทุกคนเกิดลืมเลยอะ เกิดลืมเลยทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย เมื่อไหร่ทีเล็กจะเกิดทุกคนเมื่อไหร่ทีเล็กจะเกิด ปืดปืดปืด ทีเล็กเกิดวันเจี๊ยบนะครับ ปึ๊บปึ๊บขวานะครับขวาหน่อย ขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับผม ทีเล็กเกิดนะผมหวานเจี๊ยบนะทุกคนนะหวานเจี๊ยบเลยหอมๆเนี่ยทุกคน อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ raptor raptor ใจเย็น raptor อย่าเพิ่งเซอร์นะ โอ้โหทุกคนสไปโนซอรัสสองตัว อะไรกันครับเนี่ย ซ้ายหน่อยครับ โอ้โหทุกคน
ดูยายแกนนี่ต่อ
ผม โดนเบียด
แม่แกนี่จะดูยายแกนนี่นะ
ผมโดนเบียดทุกคน โอ้เบียดผมรัวๆเลยอ่ะ
เน็กนิกดูเป็ดตัวใหญ่ไหมที่นิกบอกว่าอยากดูอ่ะ
โอ้ย โอ้ทุกคน เฮ้ยทีเล็กเกิดเหรอ ใช่ไหมอ่ะ
เนี่ยเน็กที่นิกบอกว่าอยากดูอ่ะเมื่อกี้
ทีเล็กเกิดใช่ไหมครับทุกคนครับอาจจะอาจจะเสียงรบกวนหน่อยนะครับผมเสียงดังนิดหน่อยนะครับ
เน็กที่นิกบอกว่าอยากดูอันนั้น นั้นหนูที่นิกบอก
พอดีน้องผมเสียงดังนะครับผม ปื๊ด โอ้ทุกคนทีเล็กเกิดอย่างนี้ฮะ
ไอ้ไม่ใช่ชื่ออายไหม
นานนานแล้วนานแล้วนะเนี่ยนานแล้วนะ โอ้ทุกคน ไม่เกิดเลยอะ อะไรอะ อะไรไม่รู้ที่รู้คือผมไปก่อนละ เดี๋ยวผมแตก โอ้ยทุกคนทุกคนทุกคน อันนี้ก็ขยันเบียดจังเลยนี่ฮะ โอ้โหขยันเบียดเหลือเกิน โอ้ตายแล้ว ทีเล็ก โอ้ทุกคนทุกคนทุกคน ไปครับไป ไปครับไป มาครับมา ไปครับทีเล็กทีเล็กครับผม โหทุกคนทุกคนทุกคน มันเร็วเกินอ่ะ ผมโคตรไม่ชอบเลยนะ ทีเล็กมันเร็วอ่ะ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งน้อง โอ้โหย อะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคนทุกคน โอ้โหเพลงเนี่ยเสียวติดลิขสิทธิ์มากเลยนะ บอกเลยว่าเพลงเนี่ยโอ้โห ขนหัวลุกนะทุกคนนะ ยูทูบยิ้มหวานนะทุกคน โอ้ตายแล้วตายแล้ว ผมโคตรเกลียดตอนมันวิ่งเนี่ยทุกคนอ่ะ โอ้ตายแล้วทุกคน โอ้ โอ้ เดี๋ยวเพิ่งวิ่งนะ โอ้โห จับไปได้แล้วทุกคนผมขอโดดเลยผมโดดเลย ผมจับไปได้อ่ะ อ๋อตายอีกโอ้ โอ้จบแล้ว จบแล้วทุกคน โอ้ย อะไรเนี่ยไม่จับแล้ว อืม
ไอ้อยากเปิดครั้งเดียวได้
โอ้โห โอ้ทุกคน โคตรท้อเลยนะ โอ้ย เปิดมาฟีนิกซ์ผมก็มีหัวใจเดียวอีกแล้ว ขอขึ้นนี้ก่อนเลยนะทุกคน ขึ้นก่อนเลย โอ้ยอันนี้เกิดหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้ชนไม่ได้อีก ตายแล้ว มานี่เลยมานี่เลย
นี่เก็บกินหกนี่
ทุกคนผมจับไม่ได้ทีเล็กอีกแล้วอ่ะ ผมโคตรเศร้าเลยอะทุกคน เศร้าจัดเลยซ้ายขวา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  มังกรผมหาไม่เจอเลยนะทุกคนมังกรอยู่ไหนนะ
บอกว่าที่มันได้
โอ้ทุกคน ไอ้หน้าเดินโคตรช้า อันนี้เดินเร็วกว่าเลย ไปกันครับไป ปึ๊บ ปึ๊บ ไปกันต่อทุกคน โอ้ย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 เกือบชนเกือบชนอ่ะ ขวาขวาขวาเลย ปั๊บ คนดูดิ ถ้าผมผมรู้แล้วทุกคน ถ้าเป็นไรทุกคนนะ มาม่าแซ่บๆเลยอ้าว ผมลืมบอกนะครับ ถ้าผมถ้าผมถ้าสัตว์เลี้ยงถ้าเราจับสัตว์ไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วแล้วสัตว์ตัวนั้นที่เราจับไปแล้วมันจะจับไม่ได้ใช่ไหมครับแต่สัตว์ตัวนั้นมันติดสถานะมันจับได้อีกครับทุกคน <laughs> ผมเพิ่งรู้เนี่ย ถ้ารู้อย่างนี้ผมจะผมผมผมพลาดสัตว์หลายหลายตัวเยอะมากเลยนะ โอ้ทุกคน มาครับผมอยากได้กระทูรูครับทุกทุกครั้งที่มาเกาะใหม่นะครับจะมีโอกาสกระทูรูเกิดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอกาสน้อยนะครับทุกคน ไม่ใช่น้อยธรรมดานะครับโคตรน้อย เอาทุกคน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  โทรศัพท์ผมเป็นอะไรอะ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับเมื่อกี้นะ อุ้ยทุกคน นั่นมันติดอะไรล่ะ
กินดีๆ
นั่น ทุกคนตอนนี้นะครับ ผมไล่ตามได้ไม่ทันอ่ะ ไดโนเสาร์อีกแล้ว ผมไม่จับแล้วทุกคนทีลงทีเล็กเนี่ย จับโคตรยากเลยทุกคน ผมโคตรท้อตอนที่มันจะคำรามเนี่ยทุกคน คำรามทำไมก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห คำรามปั๊บ จบปุ๊บ แล้วหนึ่งหัวใจผมถึงกับรู้อนาคตเลยทุกคน โอ้โห โคตรท้อเลยอะ ซ้ายซ้ายขวาขวา ทุกคนครับน้องอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผม โอ้ทุกคน เหมือนแบบเหมือนอยากให้ผมแบบจับทีเล็กให้ได้อะ ดูดิ เหมือนอยากให้ผมจับทีเล็กอะ มา กล้าเกิดผมก็กล้าจับอะแต่ดูทรงน่าจะไม่ได้จับแล้วเนี่ย ตายแล้ว โอ้โห ทุกคนตายอีกแล้ว โหทุกคน กลับมาอยู่หน้าระเบียงนะครับ โอ้โห ผมอยากรู้วันนี้จะอัปเดตวันไหนก็ไม่รู้นะทุกคน หกแสนสาม ไปดูมีอะไรขายบ้างเนี่ย ปึ๊บ ไปดูกันเลย ไม่ขายอีกแล้ว โอ้โห จบแล้ว อะไรเนี่ยทุกคน หุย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  อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอยู่ทุกคน อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอยู่ทุกคน สถานะอะไรก็ไม่รู้นะ จะดูผมหวานเจี๊ยบไปก่อน อือหืออยากได้จังเลย เอา เอา หายหมดเลย เอ่อ ทุกคนครับ คลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรทำเลยนะครับผม ผมขอจบไว้คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม โอ้โห ทุกคน บรรยากาศโคตรดีครับ ดูดิทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ บาย